น้องกะรอบนี้กะขึ้นมาทางพี้นะครับผม ทางจังหวัดสระแก้วนะครับผม บุรีรัมย์นะครับ สามเครื่อง หลังจากเฮาไปติดตั้งคีบมาอยู่ที่สกลนครนะครับ วานรนิวาสนะครับผม ก็เป็น 40 แรงทั้งสามคันเลยนะครับ ตาพระยา โนนดินแดง แล้วก็ลำปลายมาศนะครับ คันที่สามที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ คือลำปลายมาศนะครับ เพิ่นก็สั่งผ้าผู้ละ 10 ผืนนะครับ ตัวนี้ เป็น 40 แรงทั้งสามคันเลยนะครับ รอบละสาม รอบละสี่ รอบละสามอยู่นี่แหละครับผม ตัวนี้ก็ติดแต่เช้านะครับ ประมาณ 2 โมงเช้านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่สองบ่ของหมู่บ้าน ที่ผมมาเฮ็ดไว้หว่าง 2 เดือนที่แล้วนะครับ มื้อนั้นมาเฮ็ด 60 แรงนะครับ เพิ่นเห็นตัวอย่างกัน เพิ่นก็เลยโทรไปสั่งอีกนะครับ ตัวนี้เต็มลำรถคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ทุกรอบนะครับ เต็มลำรถ แล้วก็สิเก็บงานใกล้ๆบ้านนะครับ พิมาย โนนสูงนะครับ ฟอร์ดกับ 50 แรงนะครับ แล้วก็อีกหลายครับผม ไล่บ่เบิดดอก มันหลายนะครับ เดือนมีนารู้สึกว่าเต็มหมอกกอกแล้วนะครับ ผู้ใดที่สั่งก็รู้สึกว่าน่าจะได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าผู้ใดที่สั่งก็น่าจะได้เป็นบ่ปลายมีนาก็เมษาไปเลยนะครับ เพราะว่ามีนามันเต็มอีหลี ทั้งคีบนะครับ คีบก็รู้สึกว่าคีบน่าจะสี่โตแล้วนะครับ สำหรับตัวคีบนะครับ เฮ็ดหลายกว่านี้ก็น่าจะเฮ็ดยากนะครับ คีบ เพราะว่ามันหลาย เครื่องยกมันมันหลายนะครับ น่าจะรับได้อยู่ประมาณเดือนละห้าเครื่องได้อยู่ครับ คีบ ถ้าช่วงเครื่องยกมันหลายๆก็น่าจะรับได้ส่ำนั้นแหละ แต่ว่าถ้าช่วงยกมันบางก็คีบน่าจะรับได้เดือนละ 10 กว่าโตอยู่ครับ สำหรับหัวคีบนะครับ 10 โตขึ้นนะครับ สำหรับถ้าแม่นงานตรงนี้บางก็คีบหลายจั่งซี้ มันก็น่าจะรับได้ทีละหลายๆโตต่อเดือนนะครับ แต่ว่าถ้างานเครื่องยกมันหลาย คีบก็น่าจะได้ประมาณห้าโต หรือมากกว่านั้นก็บ่หลายดอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันงานหลายนะครับ โอเคพี่น้องเนาะ จั่งไปพ้อกันนะครับ
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ติดตั้งประมาณชั่วโมงน้อยๆนะครับ ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ คันนี้นะครับ พอดีกะพวกไฟพวกหยังกะใช้การนะครับ ดีไฟแฮงนะครับ กะใช้เวลาบ่โดนนะครับผม ถ้าหลังใดไฟบ่ค่อยนั่นกะช้าไปหน่อยหนึ่งกะมีนะครับผม แต่ว่านี่ก็โอเคนะครับผม 40 แรงนะครับ สีส้มนะครับ กระบอกคอนโทรลใหม่เบิดทุกอย่าง เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับผม พี่น้อง ติดตั้งถึงหน้าบ้านให้เอฟซีทุกคนนะครับ สามคันนะครับ 40 แรงมื้อนี้ ใบดอกใบดันใส่กันได้เบิดนะครับ ยกสูงนะครับผม รุ่นนี้ก็มีนะครับ แม่เราอยู่เนาะ สุวรรณคูหานะครับผม เพิ่นติดไว้จังซี่แล้วครับ สีส้ม40แรง เพิ่นสั่งให้ผมไปติดปากคีบเติมระบบให้อีกนะครับก็เป็นกระบอกเดียวคือกันนะครับ แต่ว่าผมจะเฮ็ดหัวคีบ ไอ้ลดลงมาจักหน่อยนะครับลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่า โครงสร้างมันเป็นกระบอกเดียวนะครับ กะสิประมาณ95เซนนะครับ ผมปากคีบ นะครับก็ซ้ำกับงาตัวนี้แหละครับซ้ำกับงาตัวนี้เลยนะครับ ปากคีบที่พ่อแม่เราสั่งนะครับ เอาไปเติมมันเป็นจังซี่เลยนะครับ แต่ว่าผมจะไปเติมระบบให้เพิ่นนะครับ เป็นปากคีบนะครับ ผม นะครับ เป็นปากคีบที่เขาจะไปเติมระบบให้เพิ่นนะครับ ปากคีบ อยู่สุวรรณคูหานะครับก็กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ผม ก็ปากคีบที่เฮ็ดตอนนี้ก็ซ้ำกันกับงาตัวนี้เลยนะครับ ความกว้างนะครับ ผมเพราะว่าเฮ็ดกว้างมันสิบ่สมดุลกับตัวรถเพราะมันเป็นกระบอกเดียวแล้วก็เป็นแบบ กระบอกไปเป็นรถน้อยนะครับ ผมก็
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับนี่
ตาม
นะครับ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นี่
300กว่าโลนั่นแหละ
300กว่าโลนะ
นะครับ
300ต้นเครื่อง
นี่ครับสวยๆนะครับพี่น้องคันแรกก็จบนะครับ ที่3 โมงเช้านะครับ มาเฮ็ดฮอด2 โมงเช้านะครับ มาฮอด2 โมงเช้าขนของคนหยังก็ ขนของขึ้นรถแน่เตรียมของลงมาเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ ถ้าบ่มีปัญหาหยังก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็หลายคันแล้วนะครับโซนทางนี้นะครับพี่น้อง โซนทางวัฒนาไอ้ตาพระยานะครับ หลายคันแล้ว นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็จัง สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ ผม สั่งตอนนี้น่าจะได้ประมาณเดือนเมษานะครับเด้อ ผมบอกไปก่อนนะครับอย่ามาเร่งสั่งนะครับ ผมเพราะว่าบางครั้งพี่น้องเฮา บ่มีการไอ้วางแผนล่วงหน้า คือสิถอนปุ๊บสั่งเอาปั๊บมันบ่ได้นะครับ มันบ่แม่นไปซื้อขนมนะครับ พวกเครื่องยกมันนะครับเฮาต้องจองไว้ก่อนนะครับ แต่ของพ่อเราก็เกือบเดือนพุ่นบ่เนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้อง ก่อนสิถอนมันจังซี่ให้สั่งจองไว้เลยนะครับบ่แม่นว่าสิซื้อเอาจังมื้ออื่นจังซี่เอามาให้แหน่เอามาให้แหน่แบบนั้นบ่ต้องสั่งดีกว่านะครับ ผม เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดเขาเฮ็ด ไว้นะครับ เพราะมันเฮ็ดตามก็บ่ทันนะครับ เพราะออเดอร์ตอนนี้อยู่มีนาก็ประมาณ40กว่าเครื่องแล้ว นะครับ อันนี้คือบอกกันไว้เลยนะครับ บ่แม่นว่าสิได้เลยนะครับ ได้เลยก็มีนะครับ ถ้างานบ่หลายแล้วก็ เอารถมาอู่นะอาจสิได้เลยก็มีนะครับ แต่ว่าก็ต้องเอารถมาอู่เท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการด่วนนะครับ สั่งไว้มื้อหนึ่งอะมื้อหลังเอารถมาเลยนะได้นะครับ แบบนั้น ถ้าผู้ใด พร้อมแล้วก็เอารถมาได้นะครับก็เอามาได้เลยนะครับ มื้อเดียวเท่านั้นนะครับ ได้ แต่ต้องสั่งล่วงหน้า1วันนะครับ นี่
ไล่โทรไล่โทร
เพื่อ นะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันคันที่2กันต่อเลยนะครับ